เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ช่องครูโด่ง Coin เราก็พูดอยู่เสมอนะครับเราเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกระสาบนะครับ แต่ว่าบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญ เพื่อใช้ในการสะสมด้วย ในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้า ต้องบอกว่าเหรียญนี้พศนี้ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หลายๆคนหลายๆท่านไม่ทราบว่าราคาเล่นกันสูงนะครับเดี๋ยวลองลองเข้ามาดูข้อมูล สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญ หนึ่งบาท เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่เก้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญหนึ่งบาทที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับเป็นเหรียญวันอาหารโลกนะครับ หรือว่า เราจะเรียกกันนะครับเหรียญต้นข้าวก็ได้เพราะว่าตรงนี้มีต้นข้าวนะครับในนาข้าว เนี่ยครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปลา เห็นไหมมีสับปะรด บริเวณนี้ก็จะเขียนนะครับ World Food Day นี่ครับผมหรือว่าเป็นเหรียญวันอาหารโลก ด้านหลังของเหรียญก็จะนี่ครับผมเป็นแบบนี้ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผม ประเทศไทยรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้จำนวนการผลิตนะครับห้าล้านเหรียญ ผลิตมาห้าล้านเหรียญนะครับ นี่ครับผม เหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเล่นกันก็อยู่ที่สามสิบบาทห้าสิบบาทแต่ปัจจุบันนี้ห้าสิบบาทก็ไม่ค่อยจะถึงแล้วเพราะว่าราคาเหรียญราคาธนบัตรต่ำลงมา แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนไม่ทราบนะครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดู นี่คือเหรียญ World Food Day เห็นไหมครับ หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ หรือว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหม นี่คือเหรียญ ลมดำนะครับ เหรียญเงินลมดำ นี่ครับผม เหรียญแบบนี้นะครับ ในหนังสือมีการประเมินเอาไว้สูงถึง หนึ่งแสน สองแสน บาท แต่ว่าร้านใหญ่ๆระดับประเทศก็รับซื้อสูงถึง หนึ่งแสน บาท เหรียญลมดำนี่นะครับ ไม่ทราบแน่ชัดว่ามีการจำนวนการผลิตเท่าไหร่ แต่ มีการค้นพบค้นเจอแล้วนะครับ มีการค้นพบค้นเจอแล้วร้านใหญ่ๆระดับประเทศก็ได้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นใครมีเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทต้นข้าวเนี่ย สองห้าสองห้า ครูโด่งแนะนำ ถ้าใครมีเหรียญดำๆลองๆเอามาทำความสะอาดนิดนึงนะครับ อย่างน้อยก็ได้หลักหมื่นแหละ ถ้าเกิดเป็นเหรียญลมดำนะ นี่ครับผม หลายคนไม่ทราบว่ามีเหรียญแบบนี้ประเภทนี้ออกมานะครับ ครูโด่งก็จะพยายามนำข้อมูลดีๆเหล่านี้เข้ามาพูดมาคุยกันนะครับ เพราะว่าคนปกตินะครับ คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมเนี่ยก็จะไม่ค่อยทราบ ขนาดคนอยู่ในวงการนักสะสมเนี่ยยังไม่ทราบก็มีเลย ของครูโด่งก็ศึกษาจากหนังสือศึกษาจาก ในกลุ่ม แล้วก็นำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน แต่เหรียญแบบนี้มีการซื้อขายกันจริงนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญสวยๆก็ครูโด่งก็เชื่อว่า หนึ่งแสน บาทได้แน่นอน ลองลองดูนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีอ้อ เน้นย้ำเสมอนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี เงินอยู่ในกระเป๋า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ขอให้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นภายในอีกปี สองปี สามปี เราไม่รู้ ส่วนใครมีงานทำกอดงานอันนั้นเอาไว้ให้แน่นๆนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดี ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.